สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง มากินข้าวด้วยกันค่ะ แกงหน่อไม้ วันนี้เพื่อนสาวทำกับข้าวให้กิน เขาบอกแกงหน่อไม้ยังอร่อยอยู่เลยแกงซ้ำอีก แกงเผ็ด แล้วก็ไข่เจียว ไข่เจียว เนี่ยลูกชายจะพูดด้วย แข่งพูดเลย ไข่เจียว แกมตกแต่งด้วยมะเขือเทศพันธุ์ฝรั่งเศสอร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็ผักสด น้ำพริกกะปิ ของชอบของบ้านนี้ต้องมีติดโต๊ะกินข้าวทุกวัน นี่ค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะแซ่บๆค่ะ แซ่บๆแซ่บๆมาค่ะมาค่ะ อยู่ใกล้ๆมาทานนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ